บริษัท Tilleke and Gibbins เนี่ยเราเป็นบริษัทสำนักงานกฎหมายที่จริงๆเราเกิดในประเทศไทยนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ก็คือปีนี้เนี่ยปี สองห้าหกหก เนี่ยเราก็มีอายุ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีแล้วนะคะแล้วก็มีทนายความทั้งหมดรวมกันทั่ว ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะใน หก ประเทศ เจ็ด สำนักงานนะคะที่กรุงเทพเนี่ยเป็นสำนักงานแห่งใหญ่นะคะถามว่าความเชี่ยวชาญของ Tilleke คืออะไร Tilleke มี สาม แผนกนะคะก็คือแผนกระงับข้อพิพาทอันที่สองก็คือในส่วนของแผนกทรัพย์สินทางปัญญานะคะแผนกที่สามเนี่ยก็จะเป็นส่วนของแผนก เกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัทและการลงทุนนะคะซึ่งจะเป็น Corporate and Commercial ถัดมาเนี่ยเป็นในส่วนของความเชี่ยวชาญที่เรา ได้รับความไว้วางใจจาก ลูกความจากทั่วโลกนะคะในเรื่องของการให้ดูแลเรื่องของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะคะในเรื่องของไม่ให้มีการละเมิด สิทธิบัตรลิขสิทธิ์นะคะเครื่องหมายการค้าต่างๆเหล่านี้หรือว่าช่วยลูกความในการนำในการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของลูกความที่ไปลงทุนในต่างประเทศด้วยนะคะ
ก็นอกจากฝั่งที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็การระงับข้อพิพาทนะครับ Tilleke and Gibbins เนี่ยก็มีอีกแผนกหนึ่งซึ่งให้ ให้คำปรึกษาทางกฎหมายในส่วนของ Corporate and Commercial นะครับเราดูแลลูกค้าของเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจัดตั้งบริษัทนะครับจนกระทั่งการประกอบธุรกิจทั้งหลายนะครับการจัดทำสัญญาเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ การดูแลเรื่องกฎหมายแรงงาน การวางแผนภาษีนะครับรวมถึงการเข้าซื้อกิจการทั้งหลายด้วยนะครับ ข้อดีของอนุญาโตตุลาการก็คือประเทศไทยเนี่ยเราเป็นภาคีในอนุสัญญานิวยอร์กนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อมีคำชี้ขาดซึ่งตัดสินขึ้นนะในประเทศไทยสามารถที่จะเอาไปบังคับใช้กับทรัพย์สินของผู้แพ้คดีเนี่ยได้อีกกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราได้คำพิพากษาในศาลไทยนะครับคำพิพากษาในศาลไทยเนี่ยสามารถใช้เป็นเพียงพยานหลักฐานอันหนึ่งนะครับในการที่จะต้องไปฟ้องคดีในประเทศต่างๆนะครับดังนั้นลองสมมุตินะครับถ้าเราทำ ฝั่งหนึ่งเป็นเป็นคนสิงคโปร์อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนอินเดียมาทำธุรกิจคริปโตเคอเรนซีในไทยนะครับหรือมาเล่น e-sport ในไทยมี มีการแข่งขันกันแล้วเกิดข้อพิพาทกันเกิดขึ้นนะครับตกลงที่จะมาตัดสินกันในศาลไทยนะครับคำพิพากษาหรือของศาลไทยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับทั้งในอินเดียหรือทั้งในสิงคโปร์ได้นะครับในขณะเดียวกันถ้าสามารถถ้าสามารถตกลงที่จะยุติข้อพิพาทใน การอนุญาโตตุลาการได้นะครับไอ้คำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็สามารถที่จะไปบังคับใช้กับทรัพย์สินของผู้แพ้คดีไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกได้เลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบประเทศ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ดิฉันเป็นอนุญาโตตุลาการของสถาบัน thac ซึ่งก็ได้รับการแต่งตั้งให้พิจารณา ชี้ขาดข้อพิพาทของ คู่ความที่มาใช้บริการที่สถาบัน thac ซึ่งเราก็ยินดีนะคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการ เป็นทางเลือกในการระงับข้อพิพาทให้กับนักธุรกิจให้กับคู่ความเพื่อที่จะ สามารถดำเนินธุรกิจของของเขาไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ข้อขัดแย้งทางธุรกิจมีได้ค่ะแต่ก็สามารถระงับได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ไปที่ศาลนะคะอาจจะเป็นความขัดแย้งที่อาจจะไม่ใช่ทางธุรกิจก็สามารถที่จะไประงับข้อพิพาทโดยการประนอมข้อพิพาทที่สถาบัน thac ได้เหมือนกันแต่ว่าแน่นอนที่สุดคือในเรื่องของทางธุรกิจเนี่ยทางสถาบัน thac ก็มีผู้ประนอมมีอนุญาโตตุลาการที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาอาชีพนะคะให้ คู่ความได้สามารถเลือกใช้บริการได้ค่ะ
Tilleke เองก็เล็งเห็นว่าการที่เราจะทำให้กระบวนการระงับข้อพิพาททางเลือกนะครับโดยเฉพาะเรื่องการอนุญาโตตุลาการเนี่ยเป็นที่รู้จักในหมู่คนรุ่นใหม่นะครับรวมถึง เนื่องจากว่าถ้าเราจะต้องการสร้างให้วงการนี้มันเติบโตต่อไปเรื่อยๆสิ่งสำคัญจำเป็นอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะต้องสร้างคนซึ่งจะต้องไปรันวงการเข้าไปในอนาคตดังนั้นเองเนี่ยทาง Tilleke เองเนี่ยก็ ถือโอกาสนี้นะครับนอกจากจะสนับสนุน thac แล้วเราก็อยากจะเป็นเวทีให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจในการที่จะทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นอนุญาโตตุลาการเองหรือจะเป็นที่ปรึกษากฎหมายนะครับหรือจะเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆที่จะเข้ามาระงับข้อพิพาทเนี่ยให้ได้มีโอกาสได้มีเวทีซึ่งในอนาคตก็จะส่งผลให้ไอ้วงการระงับข้อพิพาททางเลือกแบบนี้นะครับเป็นที่รู้จักแล้วก็ในอนาคตเราอาจจะเป็นศูนย์กลางของการระงับข้อพิพาททางเลือกใน Southeast Asia นี้ได้นะครับ